6 วิธีแก้อาการคิดงานไม่ออก เคยไหมครับว่า บางครั้งเนี่ยเราก็คิดงานไม่ออกครับ คือเราอยากจะทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปอย่างรวดเร็วเนี่ย แต่ว่าบางวันเนี่ยก็มีภาวะของการคิดยังไงก็คิดไม่ออก หัวไม่แล่นเลย จะทำยังไงเพื่อทำให้งานนั้นสามารถที่จะแล้วเสร็จได้ทันกำหนดนะครับ บางครั้งเนี่ยก็เกิดปัญหานี้จริงๆนะ ถ้าทำงานเยอะๆนะ ก็จะเจอว่าทำไมวันนี้เราคิดไม่ออก หัวไม่แล่น ตื้อๆ มึนๆ งงๆ แล้วก็ จะทำงานให้เสร็จก็ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึง 6 วิธีแก้อาการคิดงานไม่ออกหรือ 6 วิธีแก้นะครับ 6 วิธีแก้ปัญหาคิดงานไม่ออกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ 6 วิธีแก้ปัญหาคิดไม่ออกหัวไม่แล่นต่างๆนี่แหละ ก็คือลักษณะแบบเนี้ยก็คือเราจะแก้ยังไงครับ คือผมเคยแบบทำงานนะ แล้วก็ติดปัญหานะครับว่าทำไมวันนี้มันงานมันไม่เดิน หรือแบบเรางงๆมึนๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเหนื่อยสะสม แล้วก็นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีวิธีนะในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ข้อแรกเลยครับ ขยับเขยื้อนร่างกายนะ ให้ร่างกายออกไปสัมผัสสายลมแสงแดด บางคนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องหรือว่านั่งอยู่ในอาคารนะครับ แล้วก็นั่งอยู่ทั้งวันเลย นะวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นอาจจะสมองแล่นแก้ปัญหาได้นะ งานเดินก็คือการเดินออกมาจากโต๊ะทำงานนะครับ ไปสัมผัสกับสายลมแสงแดดนะ แล้วก็พยายามรีเฟรชตัวเองให้ออกมา จากจุดเดิมๆนะ ทำให้สมองสามารถที่จะแล่นแล้วก็ทำงานได้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือขยับเขยื้อนร่างกายนะ ถ้าสามารถขยับเขยื้อนเดินไปเติมน้ำนะครับ หรือเดินไปพูดคุยนะ หรือถ้ามีพื้นที่ในการที่จะออกไปนอกอาคารนะครับ ที่เราสามารถที่จะรับแสงแดด รับสายลม แล้วก็บิดขี้เกียจไปมาได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้สมองกลับมาโอเค แล้วก็สามารถคิดงานออกก็ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนอิริยาบถขยับเขยื้อนร่างกายบ้างก็จะช่วยได้ 2 ครับ การดื่มน้ำนะครับ ก็คือดื่มน้ำเนี่ยพูดง่ายๆนะ ดื่มน้ำ การดื่มน้ำก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มออกซิเจนนะครับ ให้กับ ร่างกายนะ แล้วก็เพิ่มให้กับเลือดให้กับสมองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้า เรา คิดอะไรไม่ออกนะครับ แบบนี้ก็อาจจะใช้วิธีในการดื่มน้ำสักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าดื่มน้ำเพียงพอต่อร่างกายแล้ว หรือบางครั้งเนี่ยเราเหนื่อยล้านะครับ ก็อาจจะ ดื่มน้ำเพื่อทำให้เรารู้สึกชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้เรารู้สึกสามารถที่จะ กลับมาทำงานหรือคิดสมองแล่นได้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำนี่แหละเพิ่มออกซิเจน เมื่อเพิ่มออกซิเจนก็ทำให้เรานั้นกระปรี้กระเป๋า หรือว่ารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับ ข้อ3ครับบางคนเนี่ยพยายามจะทำงานอย่างจริงจังซีเรียสนะครับก็เลยทำให้คิดไม่ออกนะวิธีหนึ่งก็คือการหยุดพักงานสักพักครับถ้าคิดไม่ออกก็ไปทำอย่างอื่นนะเพราะว่าถ้าเราหยุดพักสักพัก ลดแรงกดดันต่างๆลงไปนะครับก็จะทำให้เราอาจจะปลดปล่อยแล้วก็คิดออกก็ได้นะถ้าเราคิดไม่ออกคิดไม่ออกแล้วเราก็ยังพยายามกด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 ตัวเองนะครับมันก็คิดไม่ออกสักทีนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดการทำงานสักพักไปทำเรื่องอื่นสักพักหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เรานั้น คลายกังวลคลายสิ่งต่างๆนะเมื่อกดมากๆบางทีก็ทำให้เราคิดไม่ออกนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นสักพักหนึ่งนะครับหยุดงานสักพักหนึ่งแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะ กลับมาคิดงานได้นั่นเองนะครับ 4. ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับก็ลองลำดับความสำคัญของงานดูนะเพราะว่าเราอาจจะติดงานนี้เราก็ไปทำงานที่มีความสำคัญรองลงมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับจะได้เหมือนเปลี่ยนงานนั่นแหละก็ทำให้เรานั้น เปลี่ยนสวิตช์นะครับไปทำอย่างอื่น 1คิดไม่ออกไปทำ2 2คิดไม่ออกไปทำ3 3คิดไม่ออกไปทำ4อย่างเงี้ยครับขยับไปขยับมานะก็จะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินงานต่อไปได้นะโดยที่ไม่ไปติดอยู่แค่ข้อแรกนะครับแล้วก็การจัดลำดับนั้นก็มีส่วนช่วยในการที่จะลดความกังวลลดความเครียดนะครับเพราะว่าเราดำเนินงานหรือจัดทำแผนงานไปตามระบบระเบียบในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีแล้วทีเดียวนะครับ ต่อมาครับข้อที่5แล้ว ข้อ5ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งนะที่จะช่วยได้ก็คือการออกไปเจอสังคมใหม่ๆที่แตกต่างนะ การไปพูดคุยกับเพื่อนนะครับอาจจะต่างแผนกนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นไอเดียการพูดคุยกับเพื่อนที่สนิทเพื่อสามารถพูดปลดปล่อยสิ่งต่างๆได้นะการเดินไปพูดคุยกับแผนกอื่นชั้นอื่นแบบเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่จะสร้างให้เกิดสังคมใหม่ๆแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะคิดงานออกก็ได้เหมือนเราได้พักได้หลุดออกจากจุดเดิมๆระยะเวลาหนึ่งนะแล้วการที่ได้ไปพูดคุยเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยทำให้เรานั้น คิดงานต่างๆออกก็เป็นไปได้นะครับ คราวนี้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับข้อ6ข้อ6นี้สำคัญเลยบางคนเนี่ยเกิดจากข้อ6นะครับก็คือการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองถ้านอนไม่พอแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอาการตื้อๆนะครับทั้งวันเลยทำให้บางทีเนี่ยเราก็คิดไม่ออกเพราะมีอาการเบลออาการล้าการพักผ่อนไม่พอก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานด้วยนะครับรวมไปถึงบางคนก็อาจจะคิดไม่ออกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องนอนให้เพียงพอนอนให้ได้วันละ8ชั่วโมงนอนให้เป็นเวลานะครับก็จะมีส่วนช่วยทำให้เรานั้น สมองแจ่มใสสดใสนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาการของการคิดไม่ออกมันเกิดจากอาการตื้อๆมึนๆคือคนนอนไม่พอนั่นแหละแค่เพียงเรานอนให้เพียงพอจัดเวลานอนให้เป็นระบบแล้วก็นอนในเวลาเดิมๆสม่ำเสมอนะครับแค่นี้เองนะครับอาการมึนๆตื้อๆก็จะหายไป แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดแล่นรวดเร็วด้วยนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 6 วิธีแก้อาการคิดงานไม่ออก ก็สรุปนะครับก็คือการดื่มน้ำนะ หรือดื่มน้ำเพื่อทำให้สมองกลับมาแจ่มใสเพราะได้รับออกซิเจนเข้าไปนะครับการหยุดทำงานที่ติดขัดสักพักหนึ่งนะครับ การขยับเขยื้อนพฤติกรรมร่างกายเพื่อไปรับแสงแดดสายลมนะครับเปลี่ยนสถานที่นะ การที่เราจัดลำดับความสำคัญของงานนะครับบางครั้งติดงาน1งาน2ก็ไปทำงาน3แบบนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่มีงานเยอะมากต้องบริหารเวลาไปอย่างดีนะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือออกไปเจอไปพูดคุยบ้างก็ได้การปรับเปลี่ยนอิริยาบถการพูดคุยบางทีก็จะปิ๊งไอเดียแล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้อย่างราบรื่นและก็รวดเร็วก็เป็นไปได้ครับแล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการนอนให้เพียงพอนะนอนวันให้ได้วันละ8ชั่วโมงนะถ้าเรานอนหลับเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยทำให้เราไม่มีอาการมึนงงนะครับมึนๆบางทีทำงานเยอะๆก็หลุดๆแล้วก็คิดไม่ออกของงานก็มีนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการไม่ยากเลยนะนอนให้เพียงพอนะครับการนอนเพียงพอก็คือนอนเป็นเวลานะในทุกๆวัน8ชั่วโมงมีเวลาเข้านอนตื่นนอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ต้องให้หลับสนิทตลอดคืนด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวถ้าลองใช้ทั้ง6วิธีนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งแหละที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้อาการคิดงานไม่ออกได้นะแล้วก็สุดท้ายงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 6 วิธีแก้อาการคิดงานไม่ออก